การฟังเนี่ยค่ะฟังแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นก็จะค่อยๆเข้าใจว่าขณะนี้สิ่งที่ปรากฏทางตาลักษณะจริงๆก็คือแค่เป็นสิ่งที่ปรากฏเท่านั้นเอง จำไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งรู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏ และถ้าขณะนั้นเราไม่ได้มีการคิดนึกเรื่องยาวๆก็จะมีเสียง ที่ปรากฏนะคะก็จะรู้ลักษณะของเสียงโดยที่ไม่ต้องเรียกชื่อเลยเป็นปรมัตถ์หรือแข็งที่กำลังปรากฏไม่ต้องเรียกอะไรเลยก็เป็นปรมัตถ์แต่ต้องอาศัยความรู้เพราะว่าเราก็เห็นมาตลอดได้ยินมาตลอดกระทบสัมผัสตลอดโดยไม่รู้ว่าเป็นปรมัตถธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อได้ฟังนะคะก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าปรมัตถธรรมมีจริงและก็มีลักษณะแต่ละทางซึ่งไม่ใช่เรา อยากจะรู้เปล่าคะหรือว่าฟังแล้วก็อีกนานหรือเปล่าคะ หรือว่านานก็ไม่เป็นไรค่ะจะรีบไปไหนฮะ ไปผิด ค่อยๆละคลายความไม่รู้ในสิ่งที่กำลังปรากฏพอเริ่มเข้าใจว่าถึงคิดว่าเป็นอะไรยังไงก็ตามลักษณะจริงๆก็เป็นสิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้นเอง กว่าจะดับความเป็นเราก็ต้องรู้ลักษณะที่เป็นปรมัตถ์ทั่วจนกระทั่งรู้ว่าคลายความไม่รู้คลายความสงสัยคลายความติดข้อง เป็นการอบรมเจริญปัญญาค่ะถ้าไม่มีปัญญาแล้วจะรู้อะไรได้ จะเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงก็ไม่ได้